ใครที่เป็นสาย esport สายเกม สายอะไรต่างๆเนาะพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะ นี่จะเป็นน้องคริสของเราเนาะเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะจ๊ะน้องคริสของเรานี่มีความชื่นชอบพี่กัปตันเป็นทุนเดิมเนาะพี่กัปตันในรั้วโรงเรียนเนี่ยเป็นหนุ่มนิสัยดี perfect และก็หล่อตรงตามสเปคสาวๆทุกบริบทเนาะแถมเป็นเกมเมอร์ตัวยงอีกด้วย ด้วยความที่น้องคริสของเราเนาะอยากจะพิชิตใจพี่กัปตัน เธอจึงได้ไปหัดเล่นเกม King of Arena จนได้ไปเจอกับมิเกลโดยบังเอิญเนาะ ซึ่งมิเกลเนี่ยเป็น player มืออาชีพเนาะ ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เล่นเกมไปเนาะ แล้วได้อยู่ปาร์ตี้เดียวกันกับมิเกล และนางเอกของเราเนี่ยเธอไม่รู้เนาะว่ามิเกลเนี่ยเป็น player มืออาชีพ เธอเห็นถึงความเก่งกาจของมิเกลเนาะ เธอจึงมีข้อเสนอให้กับมิเกลของเราเนาะ โดยการที่ให้ สองพัน เพชรเพื่อให้มิเกลเนี่ยมาเป็นอาจารย์สอนของเธอเนาะ เรื่องราววุ่นๆต่อจากนี้จะเป็นยังไง ลองไปหาอ่านได้ที่เว็บตูน เรื่องนี้มีชื่อว่า Level one Dreamer ผู้ชนะรักนี้ต้องเป็นฉัน แค่ชื่อเรื่องก็น่าติดตามแล้วลองไปหาอ่านกันดูนะทุกคน